สร้างรายได้ด้วยมือถือจากแอป Tronlink Pro โดยการซื้อ สล็อตของ Ox cash สวัสดีครับผม Vee Investor Man นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แอป Tronlink อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้รู้ว่า เราจะเข้าไปทำธุรกิจกระแสเงินสดกับ Ox cash นะครับแล้วรับรายได้เนี่ยวันละพันถือว่าน้อยนะครับแล้วผมจะ มาให้ดูครับตรงช่องที่ทุกท่าน เห็นนี้นะครับก็คือการรับรายได้เข้ามานะครับตัวเลขจะตรงกันทั้งสองช่องนี้นะครับและผมจะพาทุกคนนะครับเข้ามา ดูตรงช่องนี้ครับการรับรายได้ก็คือเราแตะอยู่ด้านหลังตัว ที อาร์ เอ็กซ์ ก็จะเจอหน้าตาตะกี้นะครับ ก็ นี่ครับผมจะเข้าสู่ระบบนะครับโดยที่ว่าผม ซื้อสล็อต นะครับไว้นะครับ ซื้อสล็อตไว้ก็ เข้ามาตรงคำว่าช่อง ดี แอป ว่างๆนี้นะครับเมื่อแตะเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ คนไหนที่ซื้อสล็อตไว้แล้วนะครับก็จะมีข้อมูลของ Ox cash อยู่นะครับเราก็เข้าไปได้เลยครับ เราก็คลิกไปครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเรียบร้อยนะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาเรียบร้อยก็รอสักครู่หนึ่งนะครับก็ Ox cash นี่ก็คือเป็นโปรโตคอลนะครับโดยที่ เขารันอยู่บนบล็อกเชนของ Tron นะครับของ Tron นะครับใช้บล็อกเชนของ Tron ในการรันนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วก็รวดเร็วทันใจนะครับรับ เป็นเหรียญ Tron ที อาร์ เอ็กซ์ เข้ากระเป๋าเลยเราล็อกอินเข้าตรงนี้ครับล็อกอินเข้ามานะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับก็ข้อดีอย่างหนึ่งครับที่นี่มีอ สอบถามเกี่ยวกับ Messenger ได้เลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็กดตรงช่องนี้ครับช่องใส่ ไอ ดี อันนี้ ผมอขออนุญาตรหัส พี่เขานะครับรหัสนี้นะครับ เข้ามานะฮะ รหัสนี้ก็คือรหัสหนึ่งเก้าแปดสามนะครับ ต้องขออนุญาตเอามาพรีวิวนะครับ หนึ่งเก้าแปดสามนี้นะครับ ก็คือซื้อสล็อตอย่างเดียวครับไม่มี การได้แนะนำใครเลยหรือแนะนำไม่ได้แต่อยู่ในจุดที่ดี นะครับเขาเรียกว่าทำเลทองนะครับอยู่ในจุดที่ดีเลย เป็นทำเลทองนะครับอันนี้คือ ไอ ดี ของ คุณพี่เขานะครับหนึ่งเก้าแปดสามอันนี้ขออนุญาตมาแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตพี่เขานะครับเอามาพรีวิวให้ทุกท่านดูว่า Ox cash นะครับทำแล้วรับรายได้จริงๆนี่คือ Profit นะครับก็คือรายได้ที่ เกิด เป็นเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับที่รายรับกลับเข้ามานะครับ คน พี่เขานะครับก็ซื้อสล็อตเพียงอย่างเดียวนะครับการแนะนำคนเนี่ยก็ ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเช็คด้านซ้ายมือนะครับก็ มีแค่คนเดียวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเอายอดนี้นะครับ ห้าแสนแปด ร้อยสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับของเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับไป ดูว่ารายได้ของพี่เขาเท่าไหร่โดยที่ว่าผมเข้ามาที่แอป Currency นะครับก็คือไว้ดู Crypto นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาขออนุญาตดูที่ช่องนี้ก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่ตัว เหรียญทอนนี้นะครับแล้วก็เอาตัวเลขห้าแสน แปดร้อยสิบเหรียญตะกี้มาใส่นะครับแปดร้อยสิบเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อยู่ที่สองบาท สองบาทกว่าๆนะครับ ก็ถ้าตีเป็นไทยบาทที่พี่เขารับมานะครับโดยที่ไม่ได้ทำการตลาดเลยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทจุดสามสิบสามห้าสิบห้าสตางค์ เห็นไหมครับ ว่า ทำได้ครับเป็นระบบการซื้อสัญญานะครับการซื้อสัญญาก็คือเข้ามาซื้อสล็อตนี่แหละนะครับ เข้ามาซื้อสล็อตนะครับเริ่มต้นที่สองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ บวกค่าธรรมเนียมไปด้วยก็สล็อตแรกก็คือ ประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับอยู่ที่ราคาของเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ขึ้นลงนะวันนั้นๆนะครับ รหัสของพี่เขาซื้อมาจนถึงสล็อตที่สิบสองนะครับสล็อตที่สิบสองก็คือสล็อต สี่แสน เหรียญนะครับ สี่แสนเหรียญนะครับก็ถือว่ารายรับที่เข้ามาเนี่ยครับ ก็ได้แบบ ตลอดเลยนะครับแนะนำแค่คนเดียวเองนะครับ คือเขาจะได้ตลอดไปอย่างนี้นะครับโดย ไม่มีวันหมดอายุนะครับ ตัวสัญญาอัจฉริยะตรงนี้นะครับ ไม่มีวันหมดอายุแล้วก็รันอยู่บนบล็อกเชน ตรวจสอบได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะออกจากหน้านี้นะครับก็มาดูที่ แอป Tronlink นะครับว่า ทำได้จริงไหมนะครับแล้วก็รายได้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเราสามารถ ถอนเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยไปที่ไหนได้ก็ถอนไปที่ Bitkub นะครับที่กลต.บ้านเรารองรับแล้วก็สตางค์โปรนะครับ ถอนไปแล้วก็ไปซื้อขายเป็นไทยบาทได้แล้วก็โอนเข้ากระเป๋านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใคร อยากจะสอบถามข้อมูลก็คลิกที่ ลิงก์แอดไลน์ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม